ครับก็ขอความสุขสวัสดีครับผมสำหรับวันคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมเดินทางไป ที่บ้านนะครับไปที่ สถานีอนามัยที่บ้านนะครับ เพื่อไปรับยานะครับเพื่อไปรับยาหลังจากที่ทางโรงพยาบาล แจ้งว่า ต้องไปรับยาที่อนามัยนะครับ ผมก็เดินทางไป ที่อนามัยนะครับ อันนี้ก็เดินทาง ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับหลังจากที่ออกจากชลบุรี ไป ตีสามครึ่งนะครับตีสาม ก็ คือไป เกือบจะถึงบ้านแล้วนะครับ ก็สว่าง อันนี้ก็ เป็นทางที่ ผมก็ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ บริเวณ บ้านอันนี้ก็จะเป็นบ้านพี่ชายนะครับบ้านพี่ชายผมก็ผ่านไปบ้านพี่ชายเพราะว่าผม อาจจะเข้าไปหาพี่เขยอยู่ที่ไร่นะครับพี่สาว อยู่ที่ไร่อยู่ข้างวัดนะครับ ข้างวัดสิริบรรพต หรือวัดบัวพ้นน้ำนะครับที่ คือไร่ผมก็จะติด
ไปไล่ก่อนเอาของลง
ติดวัดเลยนะครับนะติดเป็นแต่เป็น
ก็ไปกินข้าวกินปลาก่อนนะ
สำนักสงฆ์เป็นวัด ยังขอยังขอวัดยังไม่ได้นะยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่ แต่เป็นของฝ่ายธรรมยุทธ์ครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาไป
ลำไยต้นกี่ปีวะเนี่ย
ไปชมนะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทาง
ทำไมทำไมถึงอยู่สิบกว่าปี
จนจะถึงแล้วนะครับก็ถ่ายภาพบรรยากาศบริเวณรอบ ถนนหนทางให้ให้ได้ชมกันก็จะมี ป่ายางนะสวนยางสวนลำไยนะครับ ในทางที่อันนี้ก็เป็นทางหลักที่เข้าหมู่บ้านซับตำเมาครับ เป็นบ้านของผมเองนะครับ บ้านที่ผมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จนถึงแล้วนะครับก็ถ่ายภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ ให้ได้ชมกันนะหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมานาน ครับตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็ถึงบ้านพี่ชายไอพี่เขยนะครับพี่เขยพี่สาวผมก็
นัดอะไรอ่ะ ไปวันไหนอ่ะ
มาพักผ่อนนิดนึงนะครับ
อ่าได้ได้ได้
ฉันภัตตาหาร
สาธารณสุข
เสร็จแล้วก็มาอนามัยนะครับเนาะมารับยาที่อนามัยนะครับ
เฮ้ยมีคนนี่ว่ะ
มารับ
ที่นี่แหละ
ยาอนามัยที่เช้าเพราะว่าผมต้อง ยังไม่ได้ฉันข้าวนะครับเพราะว่าต้องมาเจาะเลือดก่อนนะครับต้องมาเจาะเลือดก่อนเพราะว่าที่อนามัยก็มีการเจาะเลือด
ก็ไปดิอ้าวไม่เลี้ยวเข้าไปล่ะ
ผมก็ตีรถจากชลบุรี
ที่
ไปที่สามครึ่งนะครับ ถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวต่อนะครับไม่ใช่ตัวแตนแตนเหลืองครับแตนเหลือง มันอยู่ต้นมะม่วงอ่ะตัวเนี้ย <laughs> ผมก็เห็นมันแปลกๆเยอะมากเลยนะครับ
นั่นบอก
ก็เลยมาถ่าย น้องเขยบอกว่าเป็นแตนเหลือง น้องเขยก็มาพอดีนะครับน้องเขยก็หมอนัดเหมือนกันเป็นเบาหวานนะครับอันนี้ก็คืออนามัยซับตำเมานะครับ อันนี้ก็คือ ฝ่ายต้อนรับนะก็จะแพทย์ก็รอต้องเกือบสองโมงเกือบสามโมงนะผมก็มาวัดความดันวัด อะไรรอก่อนนะครับ ยาเขาส่งมาแล้วเขาให้มารับยานะครับแล้วก็ ก่อนจะรับยาก็ต้องมาวัดความดันมาเจาะเลือดนะครับ เพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาไม่ให้เข้าไปโรงพยาบาลเขาจะส่งมาที่ส่งยามาที่อนามัยนี่นะครับ ก็เลยต้องมาทำการตรวจวัดเช็คเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี หน่วย ทางประจำพนักงานประจำทาง คลิทาง สาธารณสุขนี่แหละครับ ผมก็พูดอนามัยนะครับเนาะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่ผม นะก็ถ่ายไปด้วยนะครับ วัดความดันรู้สึกว่า เดี๋ยวก็รู้นะครับเท่าไหร่เนี่ยร้อยสิบสี่นะครับ <laughs> ความดันได้ร้อยสิบสี่ รู้สึกว่าจะต่ำหรือสูงก็ไม่รู้นะร้อยสิบสี่พอดีมั้งนะร้อยสิบสี่ แปดสิบ ร้อยสิบสี่ แปดสิบ หกสิบเจ็ดนะครับนะอันนี้คือ ครับอันนี้ก็ถ่ายภาพบรรยากาศหลังจากว่าความดันเสร็จเรียบร้อยก็จะรอเจาะเลือดนะครับตอนนี้ก็ พนักงานที่จะเจาะเลือดหรือหมอก็ยังไม่มานะครับคือหมอต้องมา ที่รอหมอ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศอนามัยนะครับอนามัยบ้านซับตะเมานะครับที่เป็นหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ ครับหลังจากนั้นก็ อันนี้ก็หมอมาแล้วนะครับหมอมาก็ก็เจาะเลือดนะผมก็เจาะเลือด นะ เจาะเลือด อันนี้ก็จะเป็นการที่ใช้ใช้เจาะแบบใช้เข็มเจาะที่นิ้วมือนะครับเจาะที่นิ้ว ผลตรวจรอรู้ทันทีครับผมรู้ทันที อันนี้ก็เป็นการเจาะ ที่รู้ผลไวนะครับไม่เหมือนการที่ ถ้าไปโรงพยาบาลนี่จะเขาจะ
ร้อยสิบห้า
เจาะที่เขาจะนั่นที่แขนครับผม เอาที่นั่นที่ข้อแขนเอาเลือดไปตรวจเป็น เป็นหลายซีซีเลยนะครับ อันนี้ก็ความดันปกติไอไอน้ำตาลในเลือดปกติครับรู้สึกจะเป็นร้อย ร้อยเท่าไหร่อ่ะผมก็ลืม
หมดแล้วยามาวันนี้แหละแต่ถึงพรุ่งนี้
ครับอันนี้ก็ อันนี้ก็คือครับอันนี้ก็คืออนามัย นี่ก็คือ ภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ ต่อไปก็เป็นคิวของน้องเขยนะครับที่เพราะว่าน้องเขยก็นัดเหมือนกันนัดกันหลายคนนะครับแล้วก็ทยอยกันมา
มีอยู่มีอยู่ แต่ก็ไปต่อทะเบียนไหนราคาแซงบ่ได้อีก ต้องไปเปลี่ยนนั่นอีกอ่ะโอ
ก็ทยอยกัน้มาตรวจนะครับก็ทยอยกันมาตรวจ
หมดหมดไปพันหก
ถือว่า
ยกเลิกแล้วที่ได้ใส่ตัวนั้นอยู่เนาะ
ก็ให้ความสะดวกแล้วนะครับหลังจากที่เป็นช่วงที่โควิดนะครับโควิด
ที่ได้ใส่หลังคาแซงอยู่
ก็ไม่ได้หมอทางโรงพยาบาลเขาก็งด ให้มาเจาะที่อนามัยแล้วก็ ให้มารับยาที่อนามัยเขาจะส่งมาให้ลักษณะแบบนั้น อันนี้จริงผมไม่ได้ย้ายนะครับผมไม่ได้ย้ายมา ผมก็
เครื่องเจาะก็มีที่วัดที่บ้านได้เท่าไหร่
สามเดือนก็ไปรับยาทีหนึ่ง ก็ไปหา
เท่าไหร่วะน่ะ ร้อยสามสิบ
ก็
ร้อยสามสิบเหรอ
ไปหาญาติพี่น้องด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะสามเดือนก็ไปเยี่ยมไปเยียนทีหนึ่ง
ของ
ครับหลังจากนั้นผมก็กลับมาถึงบ้านนะครับกลับมาถึงบ้านกลับมาถึงที่ไร่นะครับอันนี้ก็ผมก็ถ่ายภาพบรรยากาศที่ไร่ให้ดู ไร่ให้ดูก็ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำนะครับนะเป็นสระน้ำก็จะมีปลา มีหอยก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับเนาะ เป็นธรรมชาตินะครับนะอันนี้ก็จะเป็นป่าลำไย อันนี้เป็นของพี่เขยนะครับของพี่เขยพี่สาวอันนี้เป็นต้นมะขาม ต้นมะขามหวานนะครับมะขามหวาน ทีแรกก็ปลูกมะขามเยอะเลยนะครับทีนี้ก็โค่นทิ้งหมด อันนี้ก็ป่าลำไยที่ผมมาถ่ายอีกทีหนึ่งป่าลำไยของพี่พี่เขยด้วยนะครับเนาะพี่ ก็ ช่วงลำไยก็ไม่ดกนะครับไม่ไม่ดกเท่าไหร่นะครับเป็น ลูกไม่โตเท่าไหร่เป็นลำไยหินอะไรประมาณนั้นนะครับ
ที่เลย เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากเลยเนี่ย
ครับวันนี้ผมก็มาฉันภัตตาหาร เช้านะครับหลังจากเจาะเลือดเสร็จแล้วก็จะมีเทศบาลตอนนี้ก็รถมา
เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากที่ใคร มาเก็บขยะ
เทศบาลมาเก็บขยะด้วยนะครับนะมีรถเทศบาล
นะ
ก็ถือว่า ดีมากนะครับในการ ขจัดมลภาวะทุกอย่างนะครับ ถึงได้อยู่ในไร่ในแบบไหนก็
โอ้ดีดีดี
เหลืออาจารย์
ต้องมี
เอาไม้ไม้ฝาดไม้ฟอยที่ที่ที่กุฏิมีเปล่า
ครับหลังจากฉันภัตตาหารเสร็จผมก็มา
ไม้กวาด
เออไม้ฝาดอ่อนเบาๆสองมือพิ้วๆอ่ะ
ที่ วัดสิริบรรพตนะครับเพื่อ
เออไม่ค่อยมีเลยครับเนี่ยมัน
เออต้องไปเอาสิไป
มา
ที่ไหน
นี่เดี๋ยวทำไว้ให้แล้ว
ชมทัศนียภาพ
โอ้ได้
กวาด
ที่วัด
ได้ได้
ใบไม้ก็มี
นี้นะครับเดี๋ยวก็ฟังเสียง
ครับผม
ให้ต้องให้อาจารย์เลือกเอง
สดๆนะครับ
ครับผมครับผม
ไว้ว่ามันมันไม่ถูกใจกัน
ของหลวงพ่อนะครับ
ครับผมครับผม
มันมันรักกันแล้วพ่อเดียวกัน
<laughs>
โธ่
อันนี้ท่านก็ให้ไม้กวาดผมนะครับให้ไม้กวาดผม
เพราะว่า จะเอาทำมาฝาก เราเบาๆสองมือทำด้วยด้ามหวายอย่างดีใช้ได้นู่นเลยนะ
ครับผม อืม ครับ
หลายสิบปี โอ้โธ่
โอ
ก้านมะพ้ร้าวไม้ฝาดก้านมะพร้าวอย่างเบา
สวยสวย
ยาวสั้นหนักหนาเบา
อืม
โอ้มีเบิร์ด
อืม
แหม ไปขึ้นมาโลด แม่
อันนี้ก็คือภาพ
อืม
ต้องพาอาจารย์ไปเดี๋ยวเผื่ออาจารย์เป็นอะไรต้องรับผิดชอบ
บรรยากาศนะครับ
<laughs>
วัด
เสียชื่อหมดนะ
ธรรมยุทธ์นะครับวัดธรรมยุทธ์
รักกันอยู่ถู
วัดป่าสิริบรรพตหรือบัวพล
อาจารย์เลือก
โอ้
นาม
อาจารย์เลือกเลย
โห
เลือกนี่นู่นก่อนเลือกไม้ฝาดก้านมะพร้าว
โอ้เนี่ยนะโอ้โห
เลือกที่เบาๆเอาที่ไหนชอบยาวชอบสั้น
ครับครับผม โอ
เอาไป้เลยเอาไปยาวกับสั้นเลย
หลวงตาท่านก็มีความ
โอ้โห เลือกก่อน
สวยสวยสวย
เมตตาให้ไม้กวาดผมมานะครับ
เลือกเลือกดิ
โอ้ยเอาอันไหนก็ได้
ท่านก็
ไม่
เลยอ่ะ
เป็นคนพูดเก่งมากนะครับหลวงตา
ได้ เอาชอบยาวชอบสั้นชอบหนาชอบหนักชอบเบา
อ๋อ เออ อันเดียวโอ้โหสวยสวยสวย
นี่อันหนึ่ง
ครับผม
ไปไปไป ไป
ครับผมครับผม
โอ้นี่ถูกจานขาดเมื่อไหร่มาเมื่อทีนะ
อืม ครับผม
ถ้าวัดไหนก็ไม่มีนะ
ครับผม
บอกว่าให้ตรงมาที่ เขา คิดชุดพูด
ครับผม
มาเลยไม่ต้องถอดเกิบ อืม ดำกินน้ำ
ครับผมก็ปล่อยท่านพูดคนเดียวนะครับเนาะ
กินน้ำเย็นก่อนดำ
อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศอยู่ที่วัดสิริบรรพตนะครับ
ในหมู่บ้านนี้นะดำฉลาดกว่าใครหมดเลย
ของวัดธรรมยุทธ์ครับผม
ดำ นี่ เอาเชือกมาด้วยนะดำ เชือกพลาสติกมาด้วยนะดำมาผูกให้อาจารย์ก็ถูกแกจะได้มีไว้ใช้ เบาๆของสบาย มัดให้ไปให้ดีๆ เดี๋ยวมัดให้อาจารย์ไป นี่จะทำต่อเป็นพลายสองข้าง
ครับผม
ซ้ายขวาแล้วพระพุทธรูปปางประธานพรยืน้
โอ สวยสวยสวย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยทำหลังคาลงมาเลยเสาเสามีแนวแล้วเดี๋ยวขึ้นเสาขึ้นแนว
สวยสวยสวย ครับผม
ครับอันนี้ผมก็มากราบนะไหว้พระประธานอยู่ที่ นะตรงนี้นะครับเนาะเป็นหอฉันตรงนี้เป็นหอฉันของวัดสิริบรรพตนะครับเนาะเป็น วัดนี้เป็นปกติเป็นของอาจารย์พราหมณ์นะครับอาจารย์พราหมณ์ท่านเป็นสมัยก่อนท่านก็เป็นพราหมณ์นะ ก็มาทำสำนัก วัดของท่านขึ้นมาตอนนี้ท่านก็ถวายมอบวัดนี้ให้กับหลวงพ่ออยู่ที่ขอนแก่นเป็นวัดธรรมยุทธ์นะครับ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมที่ผมถ่ายนะครับไม่ว่าเป็นอาสนะไม่ว่าจะเป็น สถานที่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่รับแขกอันนี้ก็คือครูบาอาจารย์ของท่านนะครับที่
สวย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 
ท่านเป็นสายธรรมยุทธ์นะครับนะ
เตะไป
ผมมาถ่ายนี่คือรูปภาพต่างๆของครูบาอาจารย์ที่ ท่านเป็นเจ้าสำนักนะครับเจ้าสำนักที่นี่ก็แผ่สาขาออกมานะครับ แผ่สาขาออกมา ก็ท่านอาจารย์พราหมณ์ก็ท่านก็เคารพบูชา ก็เลยถวายวัดให้ ท่าน เป็นผู้ดูแลปกครองเป็นสายธรรมยุทธ์นะครับ ก็มาอยู่อยู่ข้างไร่ผมที่ตรงนี้สมัยก่อนก็เป็นดงเม่นเลยนะครับดงเม่น
ท้ายมาผัวเว้ย
เป็นของพี่เคยนะครับเป็นของพี่เคยพี่เคยก็
จัดการขาดเหลืออะไรรีบมาบอกเลยนะเข้าใจป่ะ
ยกให้ทางวัดนะครับเนาะพี่เคยก็ยกให้ทางวัด ยกให้ทางอาจารย์พราหมณ์อาจารย์พราหมณ์ก็ ทำวัดขึ้นมา คือ เป็นไร่นะครับที่ตรงนี้ ก็เป็นภูเขานะครับตอนนี้ก็ปรับปรุงแต่งทัศนียภาพ ตอนนี้ก็มีการสร้างศาลาอยู่ด้านล่างก็มีนะครับตอนนี้กำลังจะสร้างศาลาสำหรับให้ญาติโยมได้ตักบาตรทำบุญอยู่ด้านล่าง คือไม่ขึ้นไปบนเขานะ ก็กำลังปรับปรุงพื้นที่นะครับกำลังปรับปรุงพื้นที่ ก็มีการพัฒนาก็เลย จากการทอดกฐินผ้าป่าจากญาติโยมสาธุชน คนใจบุญ ที่มาร่วมทำบุญทำกุศลนะครับแล้วก็ ท่าน ผู้ปกครองดูแลพระอาจารย์ท่านก็ มีการบูรณะไปสังขรณ์ ขยายนะครับเนาะ ในการ พัฒนานะครับวันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ ทำขึ้นสวยงามมากครับเพราะว่าเป็นวัดที่อยู่ที่ไร่เลยนะครับเนาะเป็นวัดที่อยู่ที่ติดไร่ผมเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ ถือว่าดีมากนะผมก็มาเยี่ยมพี่น้องมาเยี่ยมบ้านผมก็มาพัก คุย สนทนากับท่าน เจ้าวาดนะครับ อันนี้ก็คือรถพี่เขยนะครับรถพี่เขยที่พระท่านเอามา ขนหินนะครับเนาะขนหินจะมาทำเป็นรั้วเป็นที่ตรงนี้เป็นสำหรับ กั้นน้ำนะครับหรือน้ำไหลน้ำอะไรก็จะเอาหินมา
โอ้ยเอาไว้แล้ว
ทำเป็นร่องน้ำแบบธรรมชาติเลยนะครับ ถือว่าท่านก็พัฒนาตอนนี้มีพระอยู่ สามสี่ รูปนะครับเนาะ ก็ระดับ ท่านก็ <laughs> นะเนี่ยจะจะเป็นหินลักษณะแบบนี้เอามาเรียงแบบนี้เดี๋ยวก็จะมีปูนมา
อ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ทับอีกทีก็จะเป็นร่องน้ำลักษณะนี้ที่น้ำจะไหลลงมาจากเขามัน
โอ้ยเฮ็ดได้สวยงาม
ศาสนา
จะแรง
มันเป็นหินขาว
นี่นะนี่นะ
อันนี้เป็นหินที่ภูเขาไฟระเบิดเมื่อล้านปีที่แล้ว
โอ้โห นี่นะ
ครับ
ไดโนเสาร์
ครับสมัยไดโนเสาร์
โอ้โห
หินหินหินภูเขาพอแล้วปลูกผักผลไม้ดี
ครับผม
เป็นอันดับหนึ่งของโลกผลไม้ประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีตอนกู้ชาติสงครามโลกครั้งเออสงครามอยุธยา
โอ้โห
สองพันสามร้อยสิบ
อือหือ นี่เนาะโอ้โหบาทได้นะเนี่ย
อ่า หินมันนี่มันคมกิ๊บมันออกมาจากนี่ไงลาวา
โอ้โหนี่
ลาวาที่มันไหลออกมาเนี่ยแล้วพลอยที่สวยที่สุดในโลกก็มีพลอยที่นี่เดียวก็เรียกว่าทับทิมสยาม
นี่นะ โอ
ทับทิมสยามอยู่ในในโลกนี้อยู่ที่นี่ทีเดียวพลอยเม็ดที่แพงที่สุดนี่ราคาเป็นสิบสิบล้าน
้ อือหือ
พระเครื่องสู้ไม่ได้ ต้องเอาพระที่มีหายใจลมหายใจถึงจะสู้ไหว
เครื่องสาม
เอาหินมาเอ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 าก้อนแค่ไหน
ครับตัวนี้ก็จะเป็นการฟังได้ฟังเสียง ของหลวงตานะให้คือให้ฟังเสียงของหลวงตาสดๆนะครับ ก็ท่านเป็นคนที่ชอบพูดดีครับนะผมก็ชอบ้ฟัง
โอ
ครับเขาก็จะงัดหินลักษณะแบบนี้ทำหินเอามาเรียงกันนะครับหินเยอะมากเป็นหิน
โอ้จะต้องเอาพวกนี้ออก
อยู่อย่างนี้นะครับท่านจะทำเป็นร่องน้ำนะครับในการพัฒนา ก็ถือว่าตรงนี้เป็นเป็นดงเม่นเก่าเลยนะครับเป็นที่เป็นถ้ำเป็นเม่น
อืม
สมัยก่อนผมก็ สมัยนั้นเป็นฆราวาส นะก็ขึ้นมาตอนนี้น้ำมีมุงเยอะมากเลยนะครับเนาะเป็นน้ำ ใครเหยียบเข้าไปนี่มันโอ้โหทรมานมากเลยนะครับ ขนาดใส่รองเท้าแตะไปนี่เหยียบไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือ ภาพเหตุการณ์สมัยก่อนยังเป็นดงเป็นเครือไม้เป็นอะไร มีน้ำอีมุงมันเยอะนะครับนะตอนนี้ก็คงไม่มีแล้วนะก็มีบ้างนะครับนะก็มีบ้าง ก็น้ำมันยังก็ขนเม่นเลยนะครับ อันครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมที่ผมถ่ายอยู่ด้านหนึ่งด้านตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเขาหินนี่นะครับเนาะคือ ปกติสมัยก่อนก็เป็นไร่ของพี่เคยครับเนาะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นถ้ำเป็นรูอะไรเยอะเนาะ เม่นเยอะครับตรงนี้ที่ตรงนี้เป็นเม่นเยอะเม่นมันมาดุดกิน มันอีมุ้งอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ภาพบรรยากาศโดยรวมที่ผม ถ่ายให้ชมนะครับเนาะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นงิ้วนะครับต้นงิ้ว อันนี้ก็ต้องระวังนะครับเดินต้องระวังเพราะว่าน้ำมีมุงเยอะอยู่ตามซอกหินนะครับ
อือหือ
เราต้องเดินตามหิน นี่ผมก็มาเจออันนี้ไอ้เขาเรียกอะไรเนี่ยไอ้ มะเขือเทศมะเขือเทศพันธุ์เล็กนะครับแล้วเราเอาไปตำส้มนะครับผมเห็นโอ้โหมันสุกแดงมากไม่มีใครมาเก็บ <laughs> ผมก็เลยเก็บลองไปฉันดูนะครับ มัน มันน่าอร่อยนะครับเนาะมันเป็น เขาเรียกว่า มะเขือเทศลูกเล็กนะครับสำหรับไปใส่ตำส้ม
ถึงว่าไหนมุงมันเยอะ
ครับวันนี้ผมก็เดินลงมาแล้วนะครับนะเดินมาทางนี้ก็พี่ให้พี่เขยเข้าไปก่อน
ไปเลยเดี๋ยวเดินไป
จากไร่ตรงนี้ก็ไม่ไกลครับประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ห้าร้อยเมตรเอง แล้วก็ทางวัดก็อยู่ด้านโน้นนะครับ วัดอยู่ทางนี้ก็จะเป็นไร่นะครับเป็นไร่เป็นที่ทำสวนลำไยนะ นี่ก็ศาลาพักนะตรงนี้ก็จะเป็นไร่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูไร่ไร่ของผมนะครับ ตรงนี้ก็ แบ่งจากพี่เขยหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับใบ เป็นที่เป็นทางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถนนหนทางก็ถือว่าดีมากเลยนะครับไฟฟงไฟฟ้าก็ถึงหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ไฟฟ้าก็มีอะไรก็มีเรียบร้อยน้ำประปงประปาก็เรียบร้อย อันนี้ก็คือกระท่อมน้อยหอยสังของผมครับผม <laughs> อันนี้คือกระท่อมน้อยหอยสังของผมครับที่เคยอยู่เคยนอนนะครับ หลังจากที่มาบวชแล้วก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้ก็พัง นะแปดปีนะครับแล้วก็พังรื้อรังไปหมดแล้วนะก็ไม่มีใครอยู่นะตอนนี้ก็ให้ เขมรไม่อยู่ ก็เขมรก็ไม่อยู่นะครับ อันนี้ก็คือลำไยนะครับลำไยตอนนี้ก็ให้พี่สาวเขา ดูแล
นี่คือลำไย
พี่สาวพี่เคยดูแลอยู่ครับลำไย
ลำไย
ก็ถือว่าก็พอพอจะจะไม่ดกเท่าที่ควรนะครับเนาะ อันนี้ก็ลำไยก็ยังต้นเล็กๆอยู่ ครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่ผมมาชมไร่ชมสวน มาหาพี่ สาวพี่เขยนะครับ
นี่คือป่าลำไยครับ
นี่ก็ เดินเลาะชมดูนะครับ ก็ ให้พี่เขยพี่สาวเขาทำนะครับ ก็เป็นภาพที่
มาให้น้ำ
ก็อยากจะถ่ายให้ชมนะครับถ่ายให้ชมได้ดู ในบรรยากาศเก่าๆเผื่อได้เผื่อไม่มีโอกาสนะ เรามีโอกาสเราก็ถ่ายเป็นคลิปไว้ ถือว่า ให้ให้มีหลายๆรูปแบบครับผมนะ ครับหลังจากชมสวนคุยกับญาติพี่น้องเสร็จเรียบร้อยผมก็เดินทางกลับแล้วนะครับหลังจากก็มาถึงก็กลับประมาณ สาม สามโมงนะครับสามบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงประมาณนั้นผมก็ มาถึงวัดก็อยู่ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับประมาณหนึ่งทุ่มประมาณนั้นตอนนี้ก็ใกล้ถึงวัดแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เข้าถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามา ตอนนี้อากาศก็ มืดเลยนะครับแล้วมืดแล้วมาถึงวัด ก็เข้าเขตวัด ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรดีผมก็จะนำมาเสนอต่อไปนะครับเนาะวันนี้ก็ถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับหลังจากที่ไปรับยาอยู่ที่บ้าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม